ประท้วงค่ะ
ร้องกี้ก่อนได้ไหมครับ
ผมว่ามันมันจะสิได้ครับเชิญเชิญคุณวิโรจน์ต่อเลยครับ
ถอนก็ได้ครับ นะแต่ว่าแต่ว่าอยากให้ท่านเวลาก่อนประท้วงเนี่ยร้องกี้กี้สักสองครั้งได้ไหมฮะ
ครับ ครับครับ เชิญเชิญคุณวิโรจน์ต่อเลย
ท่านประธานคะ ให้ถอนคำพูดค่ะกี้กี้ด้วยค่ะ
อันนี้อันนี้ยังไม่ถือว่าไม่ไม่
ได้ครับเดี๋ยวผม
ให้ถอนค่ะท่านประธาน
ไม่ถือว่า
ถอนคำว่า
เชิญเชิญ
ได้ครับเดี๋ยวผมถอนกี้กี้ให้ครับ เป็นสิบล้านบาทส่วนที่เกินสิบล้านก็ต้องเสียภาษีการรับให้ในอัตรา
ท่านประธานคะ
ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ประท้วงค่ะ
ร้องกี้ก่อนได้ไหมครับ
ครับครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเดี๋ยวเดี๋ยวคุณวิโรจน์จอดกู้
ท่านประธานคะ
ประท้วงนะครับ
รุชนาจารุวงศ์เสถียรค่ะศรีสะเกษเขตเก้า
ครับ
ขอประท้วงท่านวิโรจน์ ไม่รู้สี่รู้แปดค่ะ
อะไรอะไรนะเดี๋ยว
ท่านวิโรจน์ไม่รู้สี่รู้แปดค่ะ
ท่านท่านอย่ามาใช้ครับ เขายังไม่ได้พูดประเด็นนี้เขายังพูดอยู่ในประเด็นเป็น
ดิฉันประท้วง ท่านวิโรจน์ค่ะข้อ
ประท้วงเรื่องอะไรฮะ ข้อข้ออะไร
หกสิบเก้าค่ะ
อ่าว่าว่ายังไง
พูดวกไปวนมาอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ
ผมผมนั่งฟังอยู่นะครับก็ยังไม่ถึงกับวนไปวนมาครับก็ไปตามระดับก็กรุณานั่งลงได้ครับขอบคุณครับครับขอขอนั่งลงได้ครับท่านวิโรจน์เชิญต่อครับ
ท่านประธานครับผมว่าท่านผู้ประท้วงประท้วงตามสัญญาว่าจ้างข้อไหนดีกว่านะครับ
ครับท่านท่านท่านอย่าไปพูดเสียดสีเขานะครับ ก็นะ
ท่านประธานคะ
ครับก็ก็ก็กรุณาถอนครับว่า
ให้ ท่านประธานคะ
รับจ้างแล้วนะครับโอเค
ท่านประธานคะ
ครับ
นุชนาถจารุวงศ์เสถียรค่ะ ให้วิโรจน์ถอนคำพูดค่ะ
ครับกับคุณนักที่ว่ารับจ้างนะผมว่ามันมันจะสิได้ครับเชิญเชิญคุณวิโรจน์ต่อเลยครับ
ถอนก็ได้ครับ นะแต่ว่าแต่ว่าอยากให้ท่านเวลาก่อนประท้วงเนี่ยร้องกี้กี้สักสองครั้งได้ไหมฮะ
ครับ ครับครับเชิญเชิญคุณวิโรจน์ต่อเลย
ท่านประธานคะ ให้ถอนคำพูดค่ะกี้กี้ด้วยค่ะ
อันนี้อันนี้ยังไม่ถือว่าไม่ไม่
ได้ครับเดี๋ยวผม
ให้ถอนค่ะท่าน
ไม่ถือว่า
ถอนคำว่า
ประธาน
เชิญเชิญ
ได้ครับเดี๋ยวผมถอนกี้กี้ให้ครับ พอใจแล้วนะครับจะได้นั่งลงผมจะได้ต่อ
ครับครับเชิญคุณวิโรจน์ต่อเลยครับ
ท่านสสไม่รู้สี่รู้แปดก็อย่างนี้แหละค่ะท่านประธาน
ผมคิดว่าท่านไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะครับที่ประท้วงเชิญคุณวิโรจน์ต่อครับ